ไม่ได้ยินเหรอที่ฉันสั่งเมื่อกี้
ได้ยินครับผม
บอกว่าสูงอยู่หัวแถว และแกเตี้ยเนี่ยไปยืนอะไรตรงนี้อ่ะ
ผมอยู่เอานี่ผมอยู่หัวแถวแล้วครับอ๋อขอโทษครับ
ฮะ โถ่เอ้ย จัดแถว หมดแถวตรง
ครับผม
อ้าวไม่ไม่ฟังหรือไงมายืนอะไรตรงนี้ล่ะ
เอ้าก็ผมย้ายมาแล้วอยู่ท้ายแถวแล้วนี่ครับ
ท้ายแถวพ่อนี่มันหัวแถว
อ๋อเหรอครับ ขอโทษครับ
จัดแถว จะเสร็จไหมวันนี้จะเสร็จไหม
ทำไมล่ะครับ
แล้วมายืนอะไรตรงนี้
เอ้าก็นี่ไม่ใช่ท้ายแถวแล้วครับ
ท้ายแถวที่ไหนแล้วหัวแถวอยู่นู่นเปลี่ยนแล้ว
เอ้าไอ้ควายมึงจะเดินตามกูมาทำไมเนี่ยฮะ
กูรักมึง
มารักกูเลยกูเกลียดมึงย้ายไปอยู่นู่นเลยมึงอะ
เร็วเร็วเร็วย้ายไป เฮ้ยพวกนี้เนี่ยทั้งหมดแถว เวลาบอกแถวเนี่ยนะให้ซืดลมเข้าปอดไปลึกๆแล้วปล่อยออกมาฉันจะบอกว่าตรงเข้าใจไหม
ครับผม
ลองดูทั้งหมดแถว อะไรวะอะไรอ่ะ
ออกมาหน่อยแล้วครับ
อือหือขี้มาด้วยปะเนี่ยฮะ
ท้องท้องเสียครับ
กินอะไรเข้าไปเนี่ยฮะ
ส้มตำ
ช่วยด้วยครับ
เป็นอะไร
ผมหายใจไม่ออกครับ
เอาตรง จะอ่านไว้เอาไว้ทำไมเรา ทั้งหมดแถวตรง ขอบใจทุกคนมากนะที่อาสาสมัครมาเป็นทหารเขาเรียกว่าทหารกองหนุนตอนนี้บ้านเมืองเราไม่สงบสุขเท่าไหร่ฮะ ยังขาดทหารอย่างพวกเธออีกเยอะนะ แต่ก็ดีแล้วล่ะที่สมัครกันเข้ามาแบบนี้ ขอบใจมากทุกคน อ่ะจะจะดูว่าทุกคนมากันกี่คน นะเอาหัวแถวนับ
สอง
นี่กินข้าวกันหรือยังเนี่ยฮะทำไมมันอ้อยอิงอ้อยอิงอ้อยอิงอะไรกันอย่างนี้ เป็นทหารมาอ้อยส้อยอย่างนี้เหรอให้มันหนักแน่นและเข้มแข็งเลยสิวะ
ยังไงครับ
เวลานับนับให้มันหนักแน่นดึงจ้องซ้ำตีดึงจ้องซ้ำตีเข้าใจไหม
ใช่ครับ
ทั้งหมดแถวตรงหัวแถวนับ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง
เอา แล้วทำไมไม่แบ่งเพื่อนด้วยเรา
มันมีห้าหกเจ็ดเหลือครับ
แล้วมึงจะกินคนเดียวหรือไงฮะ
ขอโทษครับ
มึงหนึ่งก็นับหนึ่งก็พอแล้ว
ครับผม
เออทั้งหมดแถวตรงหัวแถวนับ
หนึ่ง
หนักแน่นหน่อยหัวแถวนับ
หนึ่งสอง
สามสี่
ดีมากท้ายแถวนับไปหาหัวแถวปฏิบัติ
สี่สาม
สองหนึ่ง
เร็วๆและหนักแน่น
หนึ่งสอง
สามสี่
ไว
สอง
สี่
ๆดี
ห้า
หนักหนัก ดังดังเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเร็วอะไรนักหนาเนี่ย
ตะคอกใครมึงตะคอกใคร
เปล่าครับ
กูครูฝึกเลยอ่ะ
ผมลืมตัวครับ
อีบ้าเนี่ยทั้งหมดแถวตรง ดีมาก ขวาหัน ทางไหนแล้วทางไหนไม่รู้ไงขวาหันนะฮะ
เอาตะกี้นี่มันหันมาทางนี้นี่
เอานี่มึงเชื่อมันเหรอ
ทำไมอ่ะ
มันบ้าฮะ โธ่มึงนี่
เวรกรรมยืนข้างคนบ้า
ซ้ายขวามึงก็ไม่รู้เหรอแค่เนี้ยนี่ก็โดนยิงตายสิวะ ทั้งหมด ซ้ายหัน เข้มแข็งหน่อย ทหารทั้งหมด กลับหลังหัน
เอ้าเลิกแถวแล้วเหรอครับ
เลิกที่ไหนเล่าฮะแล้วมึงหมุนเกินมาทำไมเนี่ยฮะ โอ้โหฉันละกุ้มใจพวกแกจริงๆเลยทั้งหมดกลับหลังหัน เออมันก็แค่นี้แหละไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย เอาชื่ออะไรกันบ้างเนี่ยรายงานตัวดิเราชื่ออะไร
ผมพลทหารพิเชษครับ
ดังๆ
ผมพลทหารพิเชษครับ
ข้างในมึงมีไส้ไหมเนี่ยฮะ เราอะ เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ถามชื่ออะไร
พลทหารณเดชน์ครับ
โอ้ยควายหน้าอย่างกันนรกเราชื่ออะไร
พลทหารจันทร์ครับ
อืมแล้วเราอะ
บัวลอยเจ้าเพื่อนยาทำไมจากข้าเร็วเกินไป
ตับตัวอะไร
บัวลอยนะ
กูถามชื่อมึงร้องเพลงทำไมเนี่ย
ผมชื่อบัวลอยครับผม
อ๋อชื่อบัวลอย
ผม ครับผมมีเพลงนะครับ
โอ้ ดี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  อ่ะทุกคนนะรู้จักกันหมดแล้วถึงจะมีแค่สี่คนไม่เป็นไรแต่พวกเราเนี่ยนะกองหนุนของเรายังมีอีกเยอะเห็นไหมรถทหารวิ่งผ่านไปผ่านมานี่รถเสบียงของพวกเรา
ครับ
อ่ะวันนี้มาฝึกกัน
เดี๋ยวท่านครับ
ฮะ
รถเสบียงที่ไหนครับไอ้คันนั้นมันรถกับข้าวนี่ครับ
ไหนอ่ะ
เขามาขายกับข้าวครับ
นี่เขามาส่งอาหารมีทั้งรถอาวุธส่งอาวุธส่งอาหารด้วยเข้าใจไหม
ครับ
อ่าทั้งหมดแถวตรง เราต้องดูแลกันเองนะเพราะว่าเราเข้าไปอยู่ในป่าเนี่ยนะเข้าไปลึกๆเนี่ยพยาบาลอาจจะไปไม่ถึงหมออาจจะไปไม่ทันเราต้องช่วยกันเองเข้าใจไหมเขาเรียกว่าการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ทุกคนได้กันนะ
ครับผม
อ่ะอย่างสมมติว่า เดินเข้าป่าไปงูกัดเราที่ขาเนี่ย เราจะทำยังไง
เอาเชือกรัดต้นขาให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจครับผม
เก่งมาก
ขอบคุณครับ
ดีมากเลยแล้วสมมติงูกัดที่แขนน่ะเราทำไง
ก็เอาเชือกรัดต้นแขนให้แน่นกันพิษเล่นเข้าสู่หัวใจ
โอ้โหณเดชน์เฉียบขาดจริงๆพลทหารจันทร์
ครับ
ถ้าเกิดงูกัดที่หัวเราทำไง
เอาเชือกรัดคอให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจครับ
ฮะ คิดได้ไงเนี่ยฮะ
คิดได้ครับ
ก็ใช้ได้ใช้ได้อืมพลทหารบัวลอย
ครับผม
ถ้าเกิดงูกัดที่สนามหลวงเราทำไง
เราเอาเชือกรัดสนามหลวงให้แน่นกันพิษเล่นเข้าสู่สะพานมัฆวานครับผม
โอ้โหสุดยอดร้อยคะแนนเต็มเอาไปเลย
ครับผม
คิดได้ยังไง แล้วถ้าเกิดเราเดินเดินไปเนี่ยนะไปเหยียบเอาเศษแก้วเป็นแผล ที่เท้าเราควรจะทำยังไง
ไม่ยากครับแหกปากแผลให้กว้างเอาทิงเจอราดครับผม
โอ้โหเจ็ดสิบคะแนน เราเป็นแผลที่แขนทำไง
ฉีกบาดแผลให้กว้างแล้วเอาทิงเจอราด
อืม แล้วถ้าเกิดเราเป็นแผลที่ตาทำไง
ฉีกตาให้กว้างแล้วทินเจอราชครับ
แล้วตาเป็นไงอ่ะ
บอดจะสิ
แล้วจะลาดหาแม่มึงละเหี้ยใครว่าที่เจอไปลาดตามึงบ้าปะเนี่ยฮะ
แผลที่อื่นก็ไม่เป็น
โธ่แล้วถ้าเกิดเราเป็นแผลที่ลิ้นไก่ทำไง
แหกปากให้กว้าง แล้วแดกทิ้งเจอเข้าไปเลยครับผม
มึงจะกินไปทำไม
ว่าไปที่อื่นก็ได้คนบ้าอะไรเป็นแผลที่ลิ้นไก่ครับ
ก็ค่อยๆรักษาไปไอ้เหี้ยจะแดกทินเจอเข้าไปเลยไอ้บ้าเอ้ยโง่กันจริงๆเลยพวกมึงเนี่ยฮะมากันจากจังหวัดไหนกันบ้างเนี่ยฮะ
สุพรรณบุรีครับสุพรรณบุรีครับสุพรรณบุรี
ชัดๆดังๆ เออ
สุพรรณบุรี
รู้แล้วแหกปากพ่อมึงละ เราจังหวัดอะไร
เฮ้
ฮึอะไรจะฮึทำไม
จาน จานนี้
ทำไมจันต้องมีฮิ
ฮิแทนคำจ้าจ๋าครับผม
อ๋อ คนจันนี่ก็ฮินี่จ้าจ๋า
ขาว
อ๋ออย่างจมูกนี่เขาเรียกอะไร
จมูกฮิ
อืมแล้วนี่อ่ะหูอ่ะ
หูฮิ
อ๋อนี่ตา
ตาฮิ
อ๋อปากอ่ะ
ปากฮิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าปากเขาได้ไง
เออปากจ้า
เอออ๋อปากจมูกฮิคิ้วฮิตาฮิ
ครับ
และรวมทั้งเนี่ยทั้งเนี่ย
หน้า จ้า
<laughs> เข้าใจหยอกเพื่อน
แหม
เออ
นึกว่าหน้าฮิเมื่อคืนนี้จะเช่าหน้ามึงซะหน่อย
จะอะไรอย่าละลาบละล้วงเพื่อน
ครับผม
เราจังหวัดอะไรเนี่ยฮะ
อยู่ทุกจังหวัดครับ
เป็นคนที่ไหนอะ
คนจรจัดครับ
<laughs> ไหนดูสิไม่เห็นจัดเลยเนี่ยจรบางๆอ๋อเราจังหวัดอะไร
ไม่ใช่จรเขาครับ
ราชบุรีครับ
อ๋อเป็นคนราชบุรีคนเราเนี่ยไม่ต้องรอบรู้ทุกจังหวัดเขาเรียกว่าความรู้รอบตัว
ครับผม
อ่าเอางี้หาจังหวัดที่มีสอเสือสะกดมาสักหนึ่งชื่อดิ
สอเสือสอเสือ
อ่า ตาเป็นอะไรเนี่ยฮะ
กำลังนึกนึกอยู่ครับ
อย่านึกนานสิกูรออยู่
สระบุรี
อักขระให้ชัดเจนเด็ดสระระรอเรืออย่าหาย
สระบุรี
ดังๆเยอะๆหน่อย
สระบุรี สระ
พอแล้วมั้งอ่า
บุรี
เรา สลิงไม่ต้องกระดกลิ้น
สิงห์บุรี
อ่า
สุพรรณบุรี
รอเรือรอเรือ
สุพรรณบุรี
เรา
สุรินทร์บุรี
สุรินทร์ไม่มีบุรี
อ๋อไม่มีครับผมแถมให้ผมเรียนมาเยอะครับ
แหมฉลาดเหลือเกินนะมึง
ครับผม
ต่อไปจังหวัดที่ มี พอพาน
เพชรบุรี
อืมอ้าวเรา
พังงา
พังงานี่
พังพร
นี่ไงหาตัวเดียวไอ้สัตว์หาตัวเดียวพังพรมึงจะไปฉกตาใคร
เอามากัดกับพังงากลายเป็นพัทลุง
อ๋อพัทลุงเรา
แพร่
อ่าแพร่นี่เหนืออ้าวต่อไปปอปลาที่มีปอปลาสะกดปอปลา
ประจวบคีรีขันธ์ครับ
ดีมากเรา
ปราจีนบุรี
อ่า
ปนมเปญ
ปนมเปญไม่ใช่เอาบ้านเราดิ
ปัตตานี
อ่าเรา
แป้
อ่าเมื่อกี้แพ้ไปแล้ว
อ๋ออีนั่นมันก็เหนือละกะ
เอาคนเหนือกะ
คนเหนือแต่ละกะกะกะ
แต่กา <laughs> แดกเหี้ยอะไรก็ไปเนี่ยเปลี่ยนหัวไปหมด
ใส่กินขี้ในเต็นท์เข้าไปครับ
เอาละดีมากมันต้องมีความสนุกร่าเริงแบบนี้เวลาไปปฏิบัติหน้าที่จริงเนี่ยนะ
ครับ
เราเจอข้าศึกเนี่ยนะเราต้องช่วยกันเข้าใจไหมตอนนี้ไอ้พวกขนยาบ้ายาเสพติดมันเยอะมันระบาดลูกหลานเราจะเดือดร้อน
ผ่านโทษครับ
มีอะไร
ครับพวกผมมา ปราบพวกยาบ้าเหรอครับ
ใช่
เอ้า ไม่ได้มาลอกท่อเหรอครับแต่งตัวเหมือนไปลอกท่อ
ตอนนี้นะเงินสนับสนุนเรายังไม่พอก็ใส่ใส่กันไปก่อน
ครับผม
เข้าใจไหม
ครับผม
เออเดี๋ยวเงินเขาส่งมาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ก็ได้
ครับผม
โอเคนะทุกคน
ครับ
ครับผม
เอาละได้เวลาปฏิบัติหน้าที่จริงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีเดินทางกลับมาด้วยความปลอดภัยกันทุกคน
ครับผม
ขบวนแถวตรง เลิกแถว ไปหยิบอาวุธกันไป แยกย้ายกันไปได้